ค่ะสวัสดีสวีดัสค่ะวันนี้จะมารีวิว ของที่พัสดุนะคะที่คือนะเราส่งมาให้ที่เราไม่รีวิวตอนแกะเพราะว่าคือขี้เกียจรีวิวคือเล่นจนยับหมดแล้วนะอันนี้เล่นแล้วนะคะ ส่งแบบลงทะเบียนนะคะ มันคืออันนี้คือเราแกะแล้วเล่นแล้วนะคะ ส่งมาวันนี้นะคะ นะส่งมาให้วันจันทร์นะคะ แต่มาถึงวันนี้คือวันนี้วันอะไร คือวันนี้วันอังคารค่ะวันจันทร์มาถึงวันอังคารของอีกอาทิตย์หนึ่งนะคะโอเค โอ๊ย ตกบันไดเจ็บขามากเลย เจ็บโอ๊ะ สะโพกมากเลยนะ โอเคค่ะมันนะเราส่งมาจากอังกฤษนะคะเพราะนะเราอยู่ที่อังกฤษนะคะ คือให้พี่ไปแล้วบางอันนะคะบางตัวก็น่ารักมากที่เราขอไปนะคะก็เลยให้ไปนะคะ จะมีเดี๋ยวเรารีวิวตัวที่ไม่มีปกก่อนมีปอกก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไหมพรมน่ารักมีรูด้วย ไหมพรมนะคะ เราจะเอาไว้ติดสกุชชี่ ไหมพรมเนี่ยน่ารัก มีไหมพรม มีกระดูกสองอัน กระดูกไม่มีรูนะเห็นไหม อ้าวมีรูอ๋อมีรูด้วยเหรอไม่เห็นเลยไม่ได้สังเกต ค่ะแล้วก็จะมี ม้า มีเด็ก เด็กน้อยถือไอติมนะคะ มีคนถือปืน อาตีถือปืน มีม้าน้อยน่ารักกลุ้งกลิ้ง มีเด็กอีกคนนึงนะคะ มีแมวมีเขาด้วยแมวมีเขานะคะ มันเหมือนควายหรือมันตัวอะไรไม่รู้เอานี้ไม่ได้หาใครนั้นเราหมายถึงตัวมัน อันนี้เป็นวัว นี่เป็น Happy Meal แมคโดนัลล์แหละ อันนี้เป็นขวดนม เอาไว้ให้บาร์บี้เล่นได้นะคะโอ๊ย คือไหมพรมเราจะเอาไว้ให้แมวบาร์บี้ คือเรามีแมวบาร์บี้แล้วนะก็คืออยู่ในนี้แหละเราจะเอาให้เป็น <coughs> ให้บาร์บี้ อันนี้จะเป็นเดี๋ยวเราแกะอันที่ไม่มีกล่องมีกล่องออกมาให้ดูทีละอันนะคะ ค่ะอันแรกก็จะ ยายรูปแรกอันแรกมันจะเป็นแบบไม่มีสีนะคะ คือมันเป็นสีไม่ใสนะคะ แกะให้ดูกันเลยค่ะ อันนี้นะ นี่นะสีขาวๆ มีงวงด้วยเหมือนช้างหรือเปล่า ช้างจริงๆด้วย ไอ้พวกนี้คือเป็นลูกๆยังไม่ได้แกะนะ อันที่แกะแล้วจะเป็นอันที่แบบไม่มีกล่องก็คือเล่นแล้วเพราะว่ามันไม่มีกล่องอยู่แล้วนะคะ อันแรก อุ๊ย แป๊บนึงนะคะ อันที่สอง สีเขียวๆ <laughs> สองม้าเขียวนะคะ อันที่สาม นี่นะ ขอรีวิวแบบไม่พูดเลยก็แล้วกัน จะขอพูดแบบแค่คำแค่แบบนี้นะคะ เสือ เสือฟ้า อันที่แล้วสีชมพูนะ กระรอกม่วง แทนค่ะ นกฮูกชมพู ยี่ห้อ มีลายเส้นด้วยนะ ยี่ห้อมันจะอยู่หลัง ตัวเนี้ย มันชื่อ Fly Freddy ยี่ห้อ Fly Freddy นะเป็นพวกนี้ คนละยี่ห้อกับใสๆนะคะ อันนี้จะเป็นแบบมีทั้งใสและไม่ใสนะ อันนี้นะ เดี๋ยวเราจะบอกว่า อุ๊ย แป๊บนึงนะคะ อันนี้ เด็ก กล่องใส กระดูกสองอัน กล่องขุ่น ไหมพรมกล่องใส บัว กล่องขุ่น คนถือปืนกล่องขุ่น ขวดนมกล่องใส กระรอกมีหู กล่องใส แฮปปี้มิลกล่องใส ม้ากล่องใส แมวกล่องใส เด็กผู้หญิงกล่องใส ต่อไปกล่องใสมีอะไรบ้างไปดูกันเลย อันนี้ของ Lucky Stock นะคะ มีลายเส้นด้วยนะ มองดีๆ มันเป็นสีดำมันมองไม่เห็น นี่ก็เป็นลายเส้นเหมือนกันนะ ชื่อยี่ห้อจะอยู่ข้างหลังตัวนี้ แต่ตัวนี้ไม่มี ตัวนี้เป็นนินจาค่ะ ของ Lucky Stock เป็นสีใสนะคะ ลืมชื่อแล้วอันนี้ ลืมไป ช่างมัน เป็นนินจาสีฟ้า อันแรกจะเป็นพวกคนค่ะ
ก็ใส่สูท
อันต่อไปก็จะเป็นเด็กผู้หญิง อันต่อไปจะเป็น แมคโดนัลล์ เอ้ยไม่ใช่ Happy Meal หรือแมคโดนัลล์นี่แหละ เพราะว่าเรารู้ว่ามันเป็นกล่องใสไงเราถึงรู้ ต่อไปมีโจรสลัดกับเด็กนะ
ใส่ที่มันไม่มีฝา
ต่อไปก็จะเป็น หมา แมวใส่มงกุฎ อันนี้คงยังเป็น Lucky Stock อยู่ทุกอันเลยนะ หมาสีเขียว ยังมีคนอีกตัวหนึ่งนะ เป็นนางฟ้าของ Lucky Stock เหมือนกันนะ น่ารัก เป็นผู้หญิง อันต่อไปก็จะเป็นเซตนกนะคะ ก็จะมีนกฟ้า นกชมพู
วานเข้าไปดูคอนเสิร์ต
นกม่วง
โรงเรียนทั้งโรงเรียน
นกเขียว
เจ้านาย
แมวดำ แมวฟ้า
ที่ทำงานกับเขาอ่ะ
พูดผีค่ะแมวเทา
เขา รางวัลอีกคนนึงเขาบอกไม่
กระรอก
เลือดมันออก
หมา
เลือดออกต่อไปแล้วไปให้หมอดู
แมวสีม่วง แมวสีเหลือง
ทีนี้อะไรไม่มีนะ
ต่อไปก็จะเป็นม้าม่วง
เดี๋ยวจะได้ไปอาบน้ำ ยาเย็นแล้วนะ
ม้าชมพู ม้าส้ม คราวนี้เราจะมานับกันว่าได้เท่าไหร่นะคะ นี้จะเป็นอันไม่ใส่นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นอันที่มีกล่องนะคะ 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35
หมดไปใส่นิดหนึ่ง
36 37